กำลังหยัง กำลังใส่มอง
กำลังใส่มอง
กำลังใส่มอง มองคืออะไร มองมัน มองบ่แม่นเบิ่งเด้พี่น้อง ใส่ด่างใส่มอง มองบ่แม่นเบิ่งเด้
ใส่มอง
แต่ว่าผู้นั่งถ่ายอยู่เทิงนี่มองแท้ มอง
แมวมอง
โอ้ พี่น้องเบิ่ง เริ่มติดแล้ว อย่าปากแฮง มาลักปลาเขาเจ้า เขาเจ้าสิเห็น ฟ้าวใส่ฟ้าวตุ้มเมียเฮา
อย่าเพิ่ง เอาย่างไปก่อน
ใส่โดยอันผู้เชี่ยวชาญ สิหมานบ่ มาลักปลาเพิ่นก็บ่พากันมาลักกลางวัน ยามมื้อคืนนี่พากันมาลักกลางเว็นเบิ่งพี่น้องล่ะ
เต้าหลากไปแล้ว
พุ่น พุ่นเด้อ อัน
หยุดกัน หยุดกัน
ผู้อัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมัน
ผู้พา
มันด่าง มาลัก ด่างค่า ด่างค่า ด่างยุง ด่างยุง
ด่างยุง ด่างกะยุง โอ้ อันหมอยถืกเลียดเพิ่นว่า โอ้ย จะแม่นสัตว์ คิดสภาพบ่ว่าพี่น้อง หมอยถืกเลียดเป็นจั่งใด เบิ่งเอาพุ้นน่ะ พันลุ่มๆ อยู่ มาลักปลาเขาเจ้า ลุ้นเบิ่งพี่น้องสิได้จักตัว <laughs> พุ้นล่ะ หัวหน้าทีมพามาลัก
ลักปลาประมวล
ลักปลาประมวล เป็นจั่งใด ใกล้เบิดไป อัน เบิ่งอันผู้ไล่อยู่นี่ก็แทนที่สิลงไปไล่ทางใต้เด้ เบิ่งด้วยแล้ว โว้ย
แกมีต่ออยู่นี่ พอดีเลย เดี๋ยวเราไปอีก
หนาวหำบ่ทางใต้
ไปอีก ไปอีก
เอ๊ะ ผู้อยู่ทางใต้หนาวหำบ่
พอดี
พอดี <laughs> คือสิแล้วแลงแล้วเนาะหั่น <laughs> บรรยากาศพี่น้อง มาลักปลาเขาเจ้า <laughs> พุ้นล่ะ ผู้สิ คันแม่นเขาจับได้ก็พุ้นเด้อ ผู้รับผิดชอบ <laughs> พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ อันนั้นใส่ด่างนั่น อันผู้อยู่เทิงไปใส่มอง เออ นี่เขาเอิ้นใส่มอง มองอย่างเดียว <laughs> เอาจักหน่อยลุ้นผลประกอบการสิคือบ่ หอบ เจ้าของเขาเจ้ามาฟ้าวหอบแล่นโลด
ปล่อยไปทีเดียวเลย บ่เอาแล้ว
โอ้ เพิ่นกำลัง อีพ่อกำลังไล่มาพี่น้อง
ไล่มาแล้ว โอ้ย เฮาคือบ่เอาห่วงยางมา ลืมวะ
บ่ได้ มันสิห่วง
มันตื้นโพดเด้
บ่ มันเป็นห่วงยางเด้ เอามาแล้วมันสิเป็นห่วงนั่นห่วงนี่
โอ้ย พ่อบ่เอาห่วงยางมานำเว้ย ห่วงยางแม่อยู่ร้านแม่
โอ้ย ลงน้ำเลยย่านเปียกอยู่บ่า
โอ้ย บ่แม่นย่านเปียก ท่วมหัวพุ้น
โอ้ย
มันตื้น
ลงไปคือ
โอ้ย โอ้ย ข้อยสิไปเอาห่วงยางก่อน
คือบ่พุ้น เบิ่งดูพี่น้องเว้ย เป็นตาได้กินบ่ โอ้ นั่นๆๆ ติดอยู่ ติดอยู่ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งนะ ว่านะ เอาห่วงยางมาอย่างดีว่าเจ้าของสิลงละ
เอาลงอยู่
ว้าย เอาพ่อพะนะ
โอ้ย เดี๋ยว อันนี้ของเฮาบ่นี่แนว
อันใด
มันห่างบ่
บ่ล่ะ ของเฮานี่แหละ
พ่อใช้ได้บ่
ยัง
อันนี้แง่ง
อ๋อ
โอ้ เอา คืออยู่ดอกบาดเนี่ย เอา
ขาดเลยบ่อยู่
บ่อยู่เลยบ่พ่อ ไปแล้ว ด่างขาด บ่ได้กิน บ่ได้แหบจ้อย หวานบอกแล้วบาดนี้ เจ้าของนาเขาเจ้าบ่ให้กินแล้วบาดนี้
ด่างขาด
พูด พูด พูด
ส้นกลาง ห่วงยางนี่หรอก
โอ้ อัญมณีตัวนั้น
นี่ปลาอยู่ในหู
คือบ่น้อบาดน้อ โอ้ย คือปิ่นปลาลานจั่งซั่นด่างบาดเนาะ
ครับเนี่ย
มันก็เลิกแต่หม่องนี้
เลิกตัวมันเลิก
เลิกตัวมันเลิกว่าซั่น ดู พี่น้องเบิ่ง <laughs> แท้ พู้นเด้ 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 เอ้า เอ้า
โอ้ หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
อันนี้มันต้องอะไร มันต้องยกแล้วเนาะ กู้เลยบัดแล้วเนาะ
อันยกขึ้นไปเลย
โบราณ โบราณนะ
ติดอยู่แต่ว่าหลุดเบิดพี่น้อง โอ้ย ย่านไปมุมๆ ฟังกันหุ่มอยู่ หลุดอีกซะ
ปล่อยเลย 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 ปล่อยเป็นเวลากู้เลยเนาะ
ปล่อยมันติดไว้หั่นล่ะพ่อ
แม่น
ให้มันพันอยู่หั่นล่ะ
แม่นพ่อ มันหลุด ปล่อยเลย คันคนเขาดึงขึ้นมันดิ้นแล้วมันขาดเขาเลยไง น้องเขามันขาดขึ้นอยู่ดิ
นี่ ป้าบ่ต้องเอาหรอกป้า
กู้รถนะ
กินซะ กินซะ เพราะว่ามันคือ
กู้เทื่อเดียวนะ จะกดเอาบัด
กินอะไรก็เอาลงหัว
กำลังเก็บกู้ เบิ่งกันนะ จะจักไปอิหยังอะ เบิ่งดู ล่ะ ล่ะ จักไปเฮ็ดอิหยังอะแม่ล่ะ
ปลาข้าว ปลาข้าว
ตัวใหญ่ๆ ขาดออกเบิดเอาโลด เออ
มันอุ้มไว้หั่นล่ะ
รุนๆ มันสิยังจักโตบ่ ลงไปเล่นน้ำมันซื่อเด้อพี่น้องเบิ่งดูล่ะ <laughs> คือเด้
ลากเขาแก่นี่ติ
เอา ลุ้นๆ บาดนี้ สุดแล้ว ยังจักโตบ่ เอาภาชนะเฮาลงไปใส่
ตื่นกะมังอยู่บ่
ตื่นกะมัง กะมังใหญ่โพด อย่าให้ถึงมือเงาะป่าเด้ มันต้องไล่มนต์เด้
จุ่มไปหมด โอ้ย ได้หลายเลย
นั่นๆ
เอาละ พอได้ป่นแล้วล่ะ อย่างน้อยๆ ก็ได้ป่นแล้ว
อันนี้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนั้นปลาหยัง ปลาเล็ก ปลาจีน
ปลาเล็ก ก้อย
เออ ตัวนั้นตัว
เขาบอกมองสิเพนใส่
บ่ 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 เอาละ มันน้อยดินี่ มันถึงตัวใหญ่อยู่
ปลาแล้วมันไม่มันเยอะ
โอ้ หากินมันอยู่พุ่น ว่ามันหากินเป็นแต่อยู่ในตู้ไหม
แต่การ ถือผักไปหมดแล้ว
ผักก้อยเลย